ทุกคนเราอยู่ที่ต้าหมิงโอชา ทุกคนจะมี โจ๊กก๋วยเตี๋ยวเกาหลงเกาเหลาหมูจุ่มมีหมดเลยนะก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มีข้าวขาหมูทุกคนนี่ อยู่ตรงบขสช้างเผือกนะฮะซอยช้างเผือก4เดินเข้ามานะฮะพริกน้ำส้มเขาน่าทานมากเลยอะทุกคนดูสิ เราชอบดูพริกน้ำส้มว่าร้านไหนเป็นยังไงเนาะ สดๆเลยแล้วก็มีกระเทียม ต้องมีฮะขาดไม่ได้นะฮะกระเทียม ทุกคนเราขอฟาดข้าวขาหมูก่อนนะฮะ นี่ฮะ หน้าตาน่าทานมาก มีโจ๊กด้วยนะจ๊ะโจ๊กก่อนนะเอาโจ๊กก่อนมา โจ๊กทุกคนดูสิหน้าตา นี่ฮะ ร้อนๆนะครับทุกคน จะมีไรเดอร์เข้าตลอดนะจ๊ะ นี่ฮะบรรยากาศสบายๆฮะ โอ้ยน่าทานมากเลยทุกคน ต้าหมิงโอชานะฮะทำไมถึงชื่อต้าหมิงทุกคน ทำไมถึงชื่อต้าหมิง ต้าหมิง อ๋อน่ารักเชียวอ๋อโอเค นึกว่าชื่อเจ้าของ <laughs> ชื่อลูกชายน่ารักจัง โอเค นะฮะ เนี่ยเราจะชอบกินพริกน้ำส้มและน้ำส้มเนี่ยต้องแบบอย่างนี้นะฮะทุกคนจึงจะรู้เลยว่าอร่อยทุกคน นะฮะ อร่อยมาก คือเชียงใหม่เนี่ยนะฮะถ้าทุกคนฮะไม่รู้จะไปพักที่ไหนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนนะฮะนึกถึงประตูช้างเผือกบางคนจะรู้จักประตูท่าแพใช่ไหมฮะ ท่าแพก็เดินมาราชดำเนินตรงมาเรื่อยๆนะฮะทุกคน ก็จะเห็น วัดพระสิงห์วัดเจดีย์หลวงเลี้ยวตรงนั้นก็จะเป็นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็สามารถ มาทางประตูช้างเผือกก็ไม่ไกลฮะประตูช้างเผือกก็จะมีถนนช้างเผือกทุกคน ก็มากินโจ๊กที่นี่กินข้าวขาหมูที่นี่ได้นะฮะเช้าๆอร่อยมาก อร่อย ทำไมเราต้องมานอนที่ขยันโฮสเทล เพราะข่าวลือข่าวจริงเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวทั่วโลกมีรถเช่าให้แต่เราจะเน้นเดินในเมืองด้วยทุกคน นะฮะ แล้วก็ ได้ยินชื่อต้าหมิงโอชานะฮะก็เลย ไม่ไกลค่ะ1 กิโลเต็มๆเลยนะฮะเมื่อคืนนอนอยู่ที่ขยันโฮสเทลก็ search หา location อ๋อ1 กิโลเองก็ไม่ไกลจะได้ถ่ายบรรยากาศในเมืองไปวัดเชียงมั่นในตอนเช้าเมื่อกี้กันนะฮะ อร่อยมาก ขิงฮะทุกคน ขิงนี่เป็นแบบ เหมือนโสมไหม คล้ายๆโสมเหมือนกันเนาะแนวสมุนไพรฮะบางคนจะชอบกินขิงเป็นสมุนไพรตับแบบ นุ่มไม่เหนียวเลยทุกคน ทีนี้เรามากิน ข้าวขาหมูซึ่งเราชอบมากเป็นพิเศษนะฮะความเป็นขาหมูนี้ผักกาดดองน่าทานไหมล่ะ ถ้าเกิดบางคนไม่ชอบกินหนังมันบอกเขาได้เลยว่าเอาเนื้อล้วนๆนะ อร่อยมาก ใครชอบเปรี้ยวๆก็ใส่น้ำส้มตัด แล้วก็กระเทียมขาดไม่ได้ต้องกระเทียมนะ ทุกคน อร่อยมาก อร่อย ขาหมูนุ่มทุกคนหอมเครื่องเทศ เลิศ กระเทียมชอบมากค่ะลดความดันทุกคน สะใจไม่ติดขัดอะไรเลยทุกคนอร่อยมาก มันพอดีอ่ะ จริงๆช้างเผือกนี่ก็จะมีขาหมูเยอะใช่ไหม แต่ที่ต้าหมิงโอชานี่จะมีขาหมูด้วยมีโจ๊กด้วยมีเย็นตาโฟด้วยทุกคน อร่อยมาก เราจะมาลองเย็นตาโฟนะปกติเนี่ยเย็นตาโฟเราจะชอบมากจะมาลองน้ำซุปโดยที่ไม่ต้องใส่พริกน้ำส้มก่อนว่ามัน เป็นยังไงบ้างนะฮะ เลิศ เย็นตาโฟแท้เลยค่ะทุกคน ไม่ต้องปรุงก็ได้นะ อันเนี้ยพอดีแล้วกลมกล่อมไม่ต้องปรุงค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากใส่พริกน้ำส้มเข้าไปอีกก็โอเคไม่ขัด อร่อยมาก สุดยอด ร้านนี้คือทุกอย่างอร่อยมาก นะฮะ อ่ะป้อนทุกคน อื้อฮือเคี้ยวโดนโดนโดนเข้าไปยิ่งอร่อยทุกคน เมื่อกี้กินแค่น้ำซุปยังอร่อยเคี้ยวโดนนี่โดนนั่นโดนนั่น อร่อยขึ้นจมูกเลยทุกคน นะฮะ อันนี้เป็นบะหมี่แห้งเส้นเล็กค่ะแต่บางคนชอบหมี่เหลืองใช่ไหมก็จะสั่งหมี่ใหญ่เส้นใหญ่อะไรประมาณนี้แล้วแต่คนจะชอบนะฮะ นี่ค่ะทุกคน เส้นน่าทานไหม น่าทานมาก อันนี้เป็นบะหมี่แห้งเส้นเล็กนะจ๊ะทุกคนดูสินี่น่าทานไหมเอาอย่างนี้ทุกคนถ้าเกิดใครมาเชียงใหม่นั่งเครื่องบินมาก็ไม่ว่านะแต่ถ้าเกิดปักหลักตรงสะพานนวรัตน์เนาะจากรถไฟเชียงใหม่เดิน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 มาผ่านวัดอุปคุต นะฮะไม่ต้องเลี้ยวซ้ายขวาไม่ต้องไปตลาดวโรรสนะเดินมุ่งหน้า ผ่านวัดแสนฝาง วัดเชตวัน วัดบุพาราม ที่เขาสร้างหนังกันตรงนั้นนะฮะ ที่เขาไปถ่ายทำหนังนางสาวสุวรรณ ไปถ่ายทำ Lost in Thailand แล้วก็เดินตรงมาจนถึงประตูท่าแพใช่ไหม แล้วทีนี้ก็จะเจอราชดำเนินตรงเข้ามาทุกคนนะฮะ มุ่งถนนราชดำเนินมาเลยนะ เจอวัดหมื่นล้านก็ไม่ต้องแวะก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปเจอตรงสี่แยกตรงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ตรงวัดเจดีย์หลวงก็เลี้ยวขวาก็จะถึงโฮสเทลขยันถูกปะ แต่เราตรงมาตรงถนนตรงเขาเรียกว่าถนนอินทวโรรสใช่ไหมทุกคนทะลุมาประตูช้างเผือก แล้วก็ ประตูช้างเผือกเสร็จก็จะเจอถนนช้างเผือกก็เข้ามาซอย4ก็จะเจอต้าหมิงนะทุกคนต้าหมิงโอชาเห็นไหมมาง่ายค่ะใครบอกว่าจะหายากหาง่ายนะฮะเดี๋ยวกินก่อนนะเอาแต่คุยทุกคน ว้าวน่าทานมาก ใครชอบแนวแบบว่าเป็นแห้งก็โอเคนะ อร่อยมากพอมีซุปค่ะ เนี่ยน้ำซุป น้ำซุป น้ำซุปอร่อย ใครชอบเปรี้ยวๆก็ใส่พริกน้ำส้มถั่วเข้าไป อร่อยมาก แต่ใครมาเชียงใหม่ชอบขึ้นดอยใช่ไหมไปดอยตุงดอยปุย ดอยปุยดอยสุเทพ บ่อน้ำร้อนสันกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเมืองก็มีวัดเยอะทุกคน อยากให้ทุกคนไปวัดเชียงมั่นวัดดวงดี วัดลอยเคราะห์วัดดับภัยเพื่อเป็นนามมงคลเป็นชื่อวัดที่เป็นมงคลนะ วัดหมื่นล้านนอกเหนือจากวัดพระสิงห์วัดอารามหลวงชั้นเอกนอกเหนือจากวัดดอยสุเทพ แต่วัดอารามหลวงชั้นเอกที่จังหวัดเชียงใหม่จะมีอยู่2วัดที่ดังๆนะก็คือวัดดอยสุเทพ ลงท้ายว่า ราชวรวิหารแต่ถ้าเป็นวัดพระสิงห์จะลงท้ายว่าวรมหาวิหารจะต่างกันนะลงท้ายไม่เหมือนกันทุกคน อร่อยมาก แต่ถ้าเกิดลงท้ายแบบยาวๆเลยนะ พระอารามหลวงชั้นเอกจะมี3แบบแบบที่แบบยาวสุดก็คือลงท้ายว่า ราชวร มหาวิหาร ลงท้ายยาวเฟื้อย ก็จะมีกลุ่มตระกูลวัดโพวัดอรุณวัดสุทัศน์เนี่ยวัดสระบุรีพุทธบาทสระบุรี ราชวรมหาวิหารลงท้ายยาวกว่าวัดพระสิงห์อีกวัดพระสิงห์ลงท้ายว่า วรมหาวิหารเฉยๆทุกคนอาป้อนนะ อร่อยมาก